มาดูครับผมขุดดินจะปลูกผักครับ ไปเจอน้องครับ โอ้โหดูครับ ขุดเจอรูแต่ไม่โดนครับ นี่ น่ารักตุ๊บปองตุ๊บปองเลยครับ ดูสายตาเลยครับผม สายตาอันเย้ายวนนะครับ นะครับ ดูดูดูครับ นี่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  โอ้โห ดูครับ น่ารักเกินปุยมุ้ยนะครับผม นี่นี่ดูเขาเขี่ยดินมาครับ มาครับ โอ้โห นี่ น่ารักอองแมงอองแมงนะครับ ดูครับ ไหนลืมตาดูโลกหน่อยดูครับ โอ้โห นี่ฮะ ตัวใหญ่นะนี่ เดี๋ยวขุดอีกครับ คือตรงนี้เราจะปลูกผักนะครับ พอดีขุดไปแล้วมาเจอน้องนะครับ นี่นี่นี่ ตัวใหญ่เหมือนกันนะนี่ นี่ฮะ เดี๋ยวจับมาดูครับ แอบว้าว โอ้ นี่ นี่เลยครับ อึ่งเผ้านะครับ นี่ น่ารักเกินปุยมุ้ยนะครับ นี่ เนี่ยเขาขุดอยู่ลึกประมาณ 1 คืบครับ ความลึกที่เขาอยู่นะครับ เนี่ย อยู่นี่อึ่งเยอะครับ เพราะว่าเราปล่อยนะครับ นี่ เดี๋ยวหน้าฝนเขาก็จะมาร้อง เอ็งอองเอ็งอองนะครับ ดูแววตาครับ อย่าทำข้าเลย อย่าทำข้าเลย แต่เราไม่ได้กินนะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยให้มันกรังอยู่ต่อนะครับ เปลี่ยนรูใหม่ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวโดนขุดนะครับ ไป อยู่ตรงนี้ก็ได้อ่ะ เดี๋ยวกลบดินให้ เดี๋ยวกลบดินให้ ทำรูแถวนี้แหละ ไม่โดนกลบนะครับ